ถ้าคุณกำลังมองหาความเคลื่อนไหวใหม่ๆในโลกของยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติหรือโครงสร้างพื้นฐานขนส่งสาธารณะในอนาคต AutoVerse Daily พร้อมพาคุณไปสำรวจทุกมุมของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ ทุกวันนี้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทาง ยานยนต์ไฟฟ้าเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ทั้งในระดับส่วนบุคคลและระบบขนส่งมวลชนเราเห็นโครงการรถไฟฟ้าเกิดขึ้นทั่วกรุงเทพมหานคร และเริ่มกระจายไปยังหัวเมืองสำคัญทั่วประเทศ เช่นเชียงใหม่ขอนแก่นภูเก็ตและหาดใหญ่ ไม่เพียงแค่ในเมืองใหญ่เท่านั้น จังหวัดชายแดนและพื้นที่ท่องเที่ยวก็กำลังปรับโฉมระบบขนส่ง เช่น รถไฟฟ้าลันตา ที่คาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบหก โดยจะเน้นการเชื่อมต่อระหว่างสนามบิน ท่าเรือและจุดท่องเที่ยวสำคัญในภาคใต้ซึ่งจะช่วยลดปริมาณรถยนต์บนถนน และลดมลพิษทางอากาศได้อย่างมหาศาล ในขณะเดียวกันตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยก็เติบโตอย่างรวดเร็ว จากการสนับสนุนของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีนำเข้าการสร้างสถานีชาร์จเพิ่มขึ้นทั่วประเทศ รวมถึงการลงทุนจากบริษัทต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นหรือยุโรปเราเริ่มเห็นแบรนด์ใหม่ๆเช่น บี วาย ดี เอ็น อี ที เอ จี เอ ซี ไอออน และ Tesla เริ่มเข้ามาชิงส่วนแบ่งในตลาดอย่างจริงจัง แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานเช่นทางหลวงอัจฉริยะระบบ smart traffic ที่สามารถปรับเปลี่ยนสัญญาณไฟตามปริมาณรถยนต์ในช่วงเวลานั้น รวมถึงโครงการ smart city ที่รวมระบบขนส่งทุกแบบให้เชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อ AutoVerse Daily จะไม่หยุดแค่การรายงานข่าวเรายังเจาะลึกถึงนวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยไทย สตาร์ทอัพรุ่นใหม่และการทดลองเทคโนโลยี เอ ไอ ที่อาจกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของยานยนต์ในอนาคต เช่นระบบเตือนอุบัติเหตุล่วงหน้าการตรวจจับความง่วงของผู้ขับขี่ หรือแม้แต่การวิเคราะห์พฤติกรรมจราจรด้วย Machine Learning เรายังติดตามข่าวสารจากนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวไฮเปอร์ลูปในอเมริกาการทดลองแท็กซี่บินในดูไบหรือการนำระบบขับเคลื่อนพลังงานไฮโดรเจนมาใช้ในรถบรรทุกขนาดใหญ่ ทั้งหมดนี้มีความเกี่ยวข้องกับทิศทางของประเทศไทย เพราะเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในอนาคตเราอาจเห็นรถยนต์ไร้คนขับให้บริการในสนามบินสุวรรณภูมิ รถไฟแม่เหล็กลอยตัวเชื่อมภาคเหนือและใต้ หรือแม้แต่เรือโดยสารไฟฟ้าบนแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งทุกอย่างเหล่านี้ล้วนต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชนและประชาชน AutoVerse Daily จึงไม่ใช่แค่ช่องวิดีโอธรรมดาแต่เป็นพื้นที่สำหรับทุกคนที่สนใจในอนาคตของการเดินทางในประเทศไทย เราจะพูดถึงทั้งเรื่องเล็กอย่างการปรับปรุงป้ายรถเมล์ไปจนถึงเรื่องใหญ่ระดับนโยบายที่มีผลต่อการใช้ชีวิตของเราทุกคน อย่าลืมว่ายานยนต์ไม่ใช่แค่เครื่องมือพาเราไปที่ไหนสักแห่ง แต่มันสะท้อนถึงความก้าวหน้าของสังคม เทคโนโลยีและวิธีที่มนุษย์เชื่อมต่อกับโลกใบนี้ Auto World Daily จะพาคุณไปสำรวจทุกมิติของโลกแห่งการขนส่ง ที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน แบบไม่มีวันหยุด ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแบ่งปันวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพราะการเดินทางสู่อนาคต เริ่มต้นจากวันนี้